สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป 16 พฤศจิกายน 2565 รอบหัวค่ำครับสำหรับคลิปนี้ จะสรุปให้พี่น้องชาวนาเข้าใจชัดๆที่สุดครับพี่น้องชาวนาฟังครับ กรณีไร่ละ705ไร่ 3,500 ที่หลายคนถามว่าจะโอนเมื่อไหร่ชาวนาจะได้เงินโอนเข้าบัญชีเมื่อไหร่ สรุปชัดล่าสุดนะครับไม่ได้โอนแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติงบประมาณ ช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาท คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบประมาณเมื่อวานนี้15พฤศจิกายน65อนุมัติงบประมาณ 39,858 ล้านบาทเศษๆนะครับแต่ว่างบยังไม่พอจ่าย เพราะว่างบที่จะจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทนั้นจะต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้น 55,083 ล้านบาทเศษๆ แต่ว่ารัฐบาล อนุมัติงบ โครงการไร่ละพันนั้น 39,858 ล้านบาทเศษๆ ก็ยังไม่พอจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทคณะรัฐมนตรีก็จึงมีมติ เมื่อ15พฤศจิกายน65ให้ใช้งบ ไร่ละ705ไร่ 3,500 นี้ ไปจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่แทน นะครับจึงทำให้มีงบเพียงพอนะครับก็สรุปรัฐบาลจะจ่ายเฉพาะ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่โดยดึงงบไร่ละ500ไร่ละ705ไร่ 3,500 นี้ ไปรวมเป็นงบจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ นะครับก็จึงทำให้พี่น้องชาวนาจะได้เงินเฉพาะไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทนะครับส่วนไร่ละ705ไร่ 3,500 นี้ไม่ได้โอนเนื่องจากถูกดึงงบ ไปรวมกันเป็นก้อนเดียวกันเพื่อที่จะจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทเพียงอย่างเดียว นะครับ สวัสดีครับ